วันนี้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลวังยาง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัว ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัว นางประกายวัน ราชพันแสน ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ 77 หมู่ 9 ตำบลวังยาง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ในการนี้หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร อาทิสำนักงานเหล่ากาชาดที่ทำการปกครองอำเภอพรรณานิคม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น แก่ครอบครัว ผู้ประสบอัคคีภัยด้วย